คืออย่างนี้ถ้าเกิดเราคุ้นกับเวชระเบียน
ครับ
นะครับเอาละ เวชระเบียน ปกติเวลาเขาบันทึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นภาวะต่อเนื่องกัน มันไม่มีหรอกครับบันทึกเวชระเบียนหน้านี้เอาไปไว้ที่คุณอั๋น อีกหน้าหนึ่งเอาไว้ที่อาจารย์ใสอีกหน้าหนึ่งเอาไว้ที่ผมนะและหน้านั้นหน้านี้กระจายออกไปและท้ายที่สุดพอเรียก เรียกได้แต่หน้าของคุณอั๋นเพราะว่าบอกว่าหน้าของคุณอั๋นเป็นหน้าวิกฤต หน้าของอาจารย์สายหน้าของผมหน้าของใครอื่นเนี่ยเป็นหน้าที่ไม่ได้วิกฤตไม่เกี่ยวข้อง
ก็เลยไม่ให้
ก็เลยไม่ให้
เนี่ย
เวชระเบียนเนี่ย
นี่นี่คือคำอธิบายของเขาไหมฮะ
ไม่รู้ว่าเขาอธิบายว่ายังไงเขาบอกว่ามันมีแค่นี้ ซึ่งอันนี้เรากำลังอธิบายว่าเวชระเบียนมันไม่ได้เป็นแบบนั้นถามแพทย์ที่เป็นแพทย์ที่ มีคุณธรรม นะครับถามแพทย์ที่ตอบตรงไปตรงมาตามหลักการของการบันทึกเวชระเบียนก็จะทราบ ว่าเขาบันทึกอย่างไรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกวันนี้เนี่ยนะครับมันบันทึกในระบบ ซึ่งถ้าเราไปโรงพยาบาลเราจะเห็นเลย
ครับ
ว่าเวลาเรียกมาทีซึ่งโรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่โรงพยาบาลที่จะไม่มีการบันทึกโดยระบบดิจิตอล
ครับ
นะครับพอเรียกขึ้นมาอยากรู้ว่าเอ็กซเรย์ปอดไปอย่างไรนะครับอยากรู้ว่าตรวจอะไรไปไรมันมีหมดมันครบทั้งหมด
มันต้องมีประวัติครบทั้งหมดมันต้องครบอ่า
ถามว่ามันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลใช่หรือไม่ใช่
ครับ
แต่ข้อมูลส่วนบุคคลเหล่านั้นไม่อยู่นอกเหนือกฎหมาย ถ้าหากว่ากฎหมายไม่สามารถเอื้อมถึงข้อมูลส่วนบุคคลของใครคนใดคนหนึ่งได้ในภาวะจำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จะต้องพิสูจน์ ตามหลักการของบ้านเมืองว่ามันมีการบิดพริ้วมันมีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีการล่วงละเมิดต่อกระบวนการยุติธรรมหรือไม่เนี่ยนะครับและบ้านเมืองจะอยู่กันยังไงถ้าทุกๆคนอ้างความเป็นส่วนตัวหมด